สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกทุกท่านเข้าสู่ช่อง วี ไอ พี tammada นะครับ ช่อง วี ไอ พี tammada ก็จะมานำเสนอ ลาว วี ไอ พี นะครับ ลาว วี ไอ พี ของวันที่นะครับ ของวันที่สิบสี่นะอ่า สิบสี่มิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ สำหรับลาว วี ไอ พี นี้ก็จะมีทุกๆวันนะครับออกเวลาสามทุ่มนะครับ สามทุ่มสามทุ่มครึ่งนะครับของทุกวันทุกวันเลยนะครับ ช่อง วี พี tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับทุกวันทุกวันเลยนะครับ ก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับ ที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลย ฝากกดติดตามด้วยนะครับ กดติดตามกดถูกใจนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับกดกระดิ่งด้วยนะครับขอบพระคุณมากๆนะครับ ขอให้ทุกท่านไม่เจ็บไม่จนนะ มั่นคงมั่งคั่งมั่งมี ทวีทรัพย์ทวีโชคทวีสุขนะครับ อ่าวันนี้มีอะไรมาฝากบ้างนะครับก็มาชมกันเลยนะ วันนี้มีอะไรมาฝากทุกๆท่านบ้างก็มาชมกันเลยครับ สักครู่ครับ อืม อืม อ่าวันที่สิบสามมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ ลาว วี ไอ พี นะครับ เด่นแปดเก้าศูนย์นะครับเน้นที่แปดกับเก้านะ แปดสองสองแปด แปดสามสามแปด แปดสี่สี่แปด แปดห้าห้าแปด แปดหกหกแปดนะครับ ส่วนเก้า สองเก้าเก้าสอง สามเก้าเก้าสาม สี่เก้าเก้าสาม สี่ ห้าเก้าเก้าห้า หกเก้าเก้าหกนะครับส่วนชุดวินนะครับสอง สาม สี่ ห้า แปด เก้า ศูนย์นะครับตามนี้เลยนะครับ ชนชอบค่อย ว่ากันนะครับไม่ชนไม่ชอบก็ลุ้นๆกันไปนะครับตามนี้อ่า มาชมที่คราวนี้ อ่าชมเลยนะครับ capture หน้าจอไว้นะ อ่าเด่นที่แปดนะครับลองเก้านะ เด่นเอาแปดสาม แปดห้านะครับเก้าสาม เก้าห้านะครับ ถ้าศูนย์มาก็ศูนย์สาม ศูนย์ห้านะครับประมาณนี้นะครับ อ่า หกเก้านะครับ แปดสี่นะอ่าถ้าจะรูดก็รูดแปดเลยนะครับลองเก้านะครับเน้นที่แปดนะอ่าตามนี้นะครับอ่าแปดเก้าศูนย์นะครับลาว วี ไอ พี นะครับประมาณนี้ชุดวินนะครับอย่าลืมมองนะ ลืมมองชนชอบค่อยว่ากันชนชอบค่อยจัดว่ากันเถอะนะครับขอขอขอบพระคุณมากๆนะครับ ลาว วี ไอ พี ก็มีตามนี้นะครับขอขอบพระคุณมากๆนะครับขอให้ทุกท่าน โชคดีโชคดีเฮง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 นะครับอืม ครับสำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้นะคุณลมเพื่อความบันเทิงครับสวัสดีครับมา